สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะมาจ่ายตลาดนะคะ ที่ตลาดแผงตลาดอาหารพื้นบ้านนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะได้เมนูมาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราก็ซื้อผักแล้วก็
ตลาดลาว
ซื้อปลานะคะ ซื้อหน่อไม้ดองนะคะ มาทำเมนูนี้เลยนะคะ แกงหน่อไม้ดองปลาดุกนะคะ ทุกคนปลาดุกแกงหน่อไม้ดอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เอาล่ะเราเริ่มมาแกงเลยละกันนะคะ ก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ อันนี้คือพริกแกงนะคะ ก็จะมีตะไคร้หั่นซอยนะคะ แล้วก็พริกสดนะคะ ตามชอบ แล้วก็มีหอมแดงนะคะ ตำให้พอละเอียดนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดนะคะ ตั้งน้ำเดือดก็ใส่ปลาดุกลงไปแบบนี้นะคะ ปลาดุกก็ล้างด้วยน้ำส้มสายชู ล้างด้วยเกลือนะคะ เพื่อให้ไม่คาวนั่นเอง นี่น้ำเดือดๆเราค่อยเอาปลาใส่นะคะ ไม่ต้องคนนะคะ ปลาจะได้ไม่คาว จากนั้นเราก็จะเติมน้ำปลาร้าลงไปนะคะ ตามชอบนะคะสักประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาร้าต้มสุกแล้ว แล้วเดี๋ยวเรารอให้เขาเดือด ก็ช้อนฟองออก นะคะ เดือดแล้วเขาจะมีฟอง พอเราใส่น้ำปลาร้าน้ำเขาก็จะข้นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ หน่อไม้ดองนะคะ ที่เราซื้อมาก็คือล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ล้างหลายๆน้ำหน่อยนะคะ ก็บีบน้ำออกแล้วก็นำมาต้มนะคะ นำมาใส่ในแกงนี้เลย นี่หน่อไม้ดองของเรานะคะ เดี๋ยวพอเราใส่แล้วก็รอให้เขาเดือดอีกทีนะคะ มีฟองก็ช้อนออกอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ หรือว่า ผงปรุงรสต่างๆนะคะ ตามชอบ แล้วก็ชิมรสดูนะคะ อันนี้ก็เริ่มเดือด เนื้อปลาเริ่มสุกแล้วนะคะ ชิมรสตามชอบนะคะ ขาดเหลืออะไรเราก็เติมนะคะ แต่นี่คือที่บ้านทานรสชาติไม่ค่อยเผ็ดนะคะ นี่เดี๋ยวเราชิมดูเราขาดอะไรเราก็เติมไปตามใจชอบนะคะ นี่เราก็ว่าพอดีแล้วนะคะ มีแค่น้ำปลาร้ากับน้ำปลาเนาะ แล้วก็เติมผักนะคะ ก็จะมีต้นหอมหั่นท่อนนะคะ แล้วก็ใบแมงลัก ล้างทำความสะอาดนะคะ เด็ดเป็นใบๆอย่างนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย หอมมากๆเลยนะคะ ได้กลิ่นหอมมาแล้ว แล้วเราก็มีลูกโดดนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่เราใส่พริกขี้หนูเป็นลูกโดดไปนะคะ เผื่อว่าอยากจะทานเผ็ดนะคะ แต่ที่บ้านทานเผ็ดไม่ค่อยได้ค่ะเพื่อนๆ ก็เลยทำเครื่องแกงไม่ค่อยเผ็ดมากเนาะ นี่สุกแล้วทุกคน น่ากินไหมคะ เนื้อปลาดุกนะคะ เป็นปลาดุกนานะคะ ก็เลยเนื้อก็จะแน่นๆนิดนึงนะคะ
แกงปลาดุกหน่อไม้ส้ม
น่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะคะเพื่อนๆนี่เสร็จแล้วนะคะ
แกงหน่อไม้ส้ม
เมนูง่ายๆ แกงปลาดุกหน่อไม้ดองนะคะ ให้กับเพื่อนๆเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากเลย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ